ครับวันนี้ผมพามาที่ลูกค้าซอยจอมทองสามทับหนึ่งครับติดตั้งโต๊ะ หนึ่งร้อยยี่สิบคูณเจ็ดเมตรยี่สิบ อันนี้เห็นว่างานติดตั้งของเรา ช่างที่ติดตั้งก็จะเน้นรายละเอียดให้อย่างดีนะครับ แล้วก็เรื่องของระดับน้ำอันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากที่สุด พื้นที่เป็นยังไงโอ๊ต
ก็ มันไม่ค่อยเท่ากันครับ
อืม
ต้องมาปรับฉากให้มันเสมอ
โอเค ยังไงเอาให้ดีนะครับ งั้นเดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากโครงสร้างเสร็จแล้ว อันนี้คือไม้ที่เราจะนำมาติดตั้งโต๊ะตัดของลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าเห็น สีขาวนวลๆอันนี้ยังไม่ใช่หน้าไม้นะครับเป็นด้านหลังหรือด้านล่าง เราติดให้ลูกค้าฟรีๆเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ เรียกว่ามีที่เดียวในประเทศดีกว่าครับที่ทำให้ นะครับ อันนี้ครับ แผ่นไม้ที่เรานำมาติดตั้งให้ลูกค้า อ่า ผิวหน้าเคลือบโอเมก้าของแท้นะครับเป็นไฮกลอสเงางาม นะครับ ส่วน back side เป็นขาวขุ่น นะครับ โอเคเดี๋ยวน้องเขาจะ set up อันนี้โต๊ะที่นำแผ่นไม้ขึ้นบนโครงแล้วนะครับ น้องก็จะไล่ยิงน็อต เพื่อจะล็อกแผ่นไม้นะครับ อ่าลูกค้าสังเกตเห็น อ่าน้องเขาจะยิงนะครับตามนี้แล้วก็ที่สำคัญครับแผ่นไม้เรา ด้านล่างก็เป็นสีขาวสวยงามนะครับ เดี๋ยวดูน้องเขายิงสกรูนะครับ เรียกว่าล็อกกันทุกตัวครับ แล้วก็เพื่อความแน่นหนาเราก็จะมีคีมล็อกแผ่นไม้ไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไม้เขยื้อน และตอนนี้เวลาก็ทุ่มกว่าๆแล้วครับงานเสร็จเรียบร้อย สวยงาม แล้วก็ เก็บงานรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ผมอยากจะสรุปให้ลูกค้าฟังว่า จุดเด่นของสินค้าเราคือ ไม้โฟเมก้าแท้เคลือบสองหน้า สีอบ powder coat จากโรงงาน และก็การติดตั้งที่ปราณีตนะครับนี่คือจุดเด่นของเรา ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อ ทีมงานรุ่งเรืองวงศ์ได้ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สินค้าดีมีคุณภาพในราคา ถูกกว่าที่อื่นๆที่นี่ที่เดียวครับรุ่งเรืองวงศ์